เออ เออเออ อ้าวมาแล้ว เยอะ ไปลงมา เร็ว เยอะ Let's go video Let's go video เจ้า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  ฟ้าหลอกเดียวมีผมคนเดียว
รูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
เยอะ
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ใส่คอเข้า
แว่นตาแดง
ดึงสกอยเฉียบขาดไว้ไว้
อากาศ
เปียวเฟี้ยวฟ้ารถโดดคน
ดีดีไม่โชว์
เข้าคอมึงพี่ยาวไกลเห็นกัดฟันบอกปาดโลกบอ
เอา Let's go video น้องๆเต้นเต็มเลยลูก
อยากนั่งฟีโนเคอาร์ตีโชว์พี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย
แม่ไปทางรถเลย เหยียบขึ้นมาด้านหน้าหน่อยนะเหยียบขึ้นมาด้านหน้าหน่อย เหยียบขึ้นมาด้านหน้าหน่อยครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับครับ
รอขึ้นรถพีบี ซีมอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืนชักรถเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดียวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดด
Let's go video
เมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวสาวมองแปลกเฮ้ย
พี่แจ๊คใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถมสาวสาวยืนชม
เฮ้ย
แต่โดน
ตัวผมใช่ไหมเนี่ย
ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจิกเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทันโซนานกันไปแล้วเด็กแว้นเป็นร้านอย่าไปเชื่อมัน3.50 บาทรับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีไม่งาม
ไปแม่พี่บอย
ไม่ไปจะไปถึงจะไปหาจะไปหลงจะไปเป็นสักหน่อย จะไปก่อนจะไปมองระวังเรื่องของไว้กันควรไอ้แจ๊คแม่มันก่อกวนชาวบ้านของควรแว้นไปวัน
โย่ อาโยมาด้านหน้าหน่อย แว่นปากแดงดึงสกอย
เฉียบขาดวอยวอย
อาปาดเปรียวเฟียวฝาว
คนดีพี่ชอบโชว์พาวชอบมึงพี่ยาว
เอ้า
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ไม่ใหญ่จริงไหมคะพี่ขา ถึงเร็วจริงๆอะเปล่าอะปากใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาว
โอเค
นี้คนเดียวนะ
เอาไม่เป็นไรเอ้า
หนุ่มฟอ
เอาไป
เฟียวมีผม
คนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปเมืองช
เอารถเต้นแรงเลย
เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถามว่าคน
ใช่ไหมเนี่ย
หนุ่ม
อ๋อหล่อเฟียวมีผม
คนเดียว
รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไป Rayong เมื่อวานแว้นไป Rayong สาวสาวชอบมองบอกเหมือนคน Rayong ฮี เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีเหมือนคน Rayong ฮี
เฮ้ย เอาเสียงตบมือให้เราหน่อยฮะ โค้งก่อน1 2 3มาครับมาพูดอะไรกับคนดูหน่อยฮะวันนี้เตรียมติ๊บไว้เยอะมากเลย นะครับ ใครมีรางวัลเยอะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลขอตัดบังไฟหน่อย <laughs> อ้าว ขอเอาพวงมาลัยต้องก้มไปนะครับ วัดกันที่พวงมาลัยนะครับโอ้โห พี่หนุ่ยมีอะไรจะให้พี่หนุ่ยนี่พี่ต่อไป น้องแทน <laughs> ดูพี่หนุ่ยน้องรถคอหักแค่ นี่พี่หนุ่ยเอารางวัลจากพี่หนุ่ยก่อนลูกเดี๋ยวเราจะตัดสินกันด้วย ผักผลไม้ เดี๋ยวรถบอกไม่ไหวคอหักพี่หนุ่ย เตรียมนู่นน่ะถั่วฝักยาว4 โล เราร่วมสนุกกับน้องนี่ครับรับกล้องมาได้ มาทุกคนได้หมด ไปพี่หนุ่ยชอบแกล้งน้องกลัว อ่ะพี่ข้อยืนด้วยเดี๋ยวไม่ชนะนะ น้องรถยังไม่ได้จากพี่หนุ่ยเลย มา พี่ต่อไม่เป็นไรน้องรถไม่ไปรับเดี๋ยวนี้ระวังแผนแกล้งน้องรถดีกว่า พี่แท็ไปพี่แท็ยังรับเลยไหมพี่แท็ยังรับกับพี่หนุ่ยเลยลูก ยืนเรียง มาถ่ายรูปแล้วครับ ไม่มีแล้ว
อย่าไปทิ้งนะพรุ่งนี้ต้องผัดกินตอนเช้า
<laughs> ที่ไหนได้หันไปดูเช้า
มื้อเช้าเนี่ย
อ้าวชีส กินแล้วเป็นยังไง
นี่น้องรัฐอันนี้ด้วยน้องรัฐน้องรัฐ
นี่มองกล้อง น้องรัฐถ้าพี่ก้องถามแล้วต้องตอบนะ
กินแล้วเป็นยังไง
กินแล้วเป็นยังไง เขาบอกว่าชุ่มคอ เอาติมุนมุนได้เลย
โต๊ะ
เอาติมุนมุนได้เลย
น้ำ
กินแล้วเป็นยังไง นี่ฮะพี่เด็กคนนี้พี่ของพี่บอมพี่ต่อพี่แมนสอนมาดีอ้าวหนึ่งขอบคุณครับมาดูก่อนขอบคุณครับโอ้โหขอเสียงตบมือ นี่ลูกพี่ผม